ต่อไปก็เป็นหมวดของการพัฒนาการทางสังคม นะ <coughs> สังคมไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสังคมที่ประกอบไปด้วยหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์หลายวัฒนธรรมนะ <coughs> อย่างช่วงอยุธยาเนี่ย ฝรั่งเขาบันทึกไว้เลยว่า ประชาชน ของอยุธยาเนี่ยหนึ่งในสาม เป็นชาวต่างชาติและชาติที่เยอะที่สุดคือลาวก็คือพวกที่เราไปชนะศึกแล้วก็ไปกวาดต้อนผู้คน มาเป็นเชลยมาเป็น <coughs> มาอยู่ในประเทศมาใช้แรงงานนะเพราะช่วงนั้นต้องการใช้แรงงานใช่ไหม เพราะว่าคนแท้ๆคนไทยแท้ๆจริงๆอยุธยาแท้ๆจริงๆเนี่ยมีแค่สองในสาม อีกหนึ่งในสามเป็นชาวต่างชาติซะ นะนี่ถ้าเราดูการพัฒนาการตั้งแต่ยุคก่อนสุโขทัยหรือยุคสุโขทัยเนี่ย สังคมเราอยู่กันแบบเครือญาติเพราะยังเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหม พอชุมชนพัฒนาใหญ่โตขึ้นก็ถือว่าเป็นแว่นแคว้นแต่การปกครองก็ยังเป็นพ่อพ่อปกครองลูก จะเห็นว่ากษัตริย์ในยุคแรกๆของสุโขทัยใช้คำว่าพ่อขุน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนรามคำแหง นะ จนกระทั่งท้ายๆเกือบจะสิ้นสุโขทัยเนี่ย <coughs> ถึงใช้ธรรมราชา นะ ธรรมราชาลิไทยเนี่ยนะก็ยังเป็นทางศาสนาพุทธใช่ไหมธรรมราชา นะ ในขณะที่สุโขทัยเริ่มเสื่อมก็มีอาณาจักรทางด้านตอนกลางก็คืออยุธยาเริ่มเจริญขึ้นตอนนั้นสุโขทัยยังอยู่นะอยุธยาก็เริ่มเจริญขึ้นแล้ว นะ อยุธยาเริ่มสร้างที่ปีหนึ่ง แปดพศนะหนึ่งแปดเก้าสาม ใช่ไหมก็ประมาณสี่ร้อยกว่าปี อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลวงอยู่ประมาณสี่ร้อยสิบเจ็ดปีแล้วก็ธนบุรีสิบห้าปีแล้วก็รัตนโกสินทร์ที่สองสามสองห้า <coughs> นะ ปีพุทธศักราชสองสามสองห้าการปกครองในอยุธยาเนี่ยจะ ไม่เหมือนกับสุโขทัยแล้วเพราะว่า อาณาจักรมันเริ่มกว้างขวางขึ้นจะเป็นพ่อปกครองลูกเนี่ยไม่ได้ละต้องมีกฎเกณฑ์ต้องทำยังไงให้ดูกษัตริย์เนี่ยดูยิ่งใหญ่ละ แล้วตอนนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ทาง อินเดียด้วย งั้นกษัตริย์จะเหมือนเทวราชา นะมีระบบศักดินามีระบบระบบมูลนายกับไพร่ นะ เทวราชาเนี่ยดูง่ายๆ <coughs> กษัตริย์ของอยุธยาก็จะชื่อเป็นพระรามา ใช่ไหม มีธรรมราชาเนี่ยคือสุโขทัยใช่ไหมเพราะนี้ก็เป็นพระรามาธิบดีบ่งบอกถึงว่าเป็นเทวราชา นะ ปัจจัยที่กษัตริย์ต้องเป็นเทวราชาเพราะว่าสังคมต้องการแรงงานต้องมีการแบ่งชนชั้นของคนละ นะการแบ่งชนชั้นของคนในยุคนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าระบบศักดินา แล้วแบ่งชนชั้นเป็น เป็นชนชั้นสูงกับชนชั้นลงเราลงมาเนี่ยโดยเพื่อเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะกำหนดหน้าที่ แต่ละชั้นมีหน้าที่อะไรมีสิทธิอะไรบ้าง กำหนดโทษด้วย ชนชั้นสูงทำผิด โทษเป็นยังไง ทาสไพร่ทำผิดโทษต่างกัน นะ ระบบศักดินาเนี่ยจะเด่นชัดมากที่สุดในอยุธยาจนเข้าถึงตอนต้นของรัตนโกสินทร์ถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยถึงได้เลิกระบบไพร่ นั้นใครที่หลงยุคเกิดในปัจจุบันยังเรียกตัวเองว่าไพร่นะจริงๆก็คงจะเป็นไพร่ในอดีต ตั้งแต่ยุคอยุธยาจนมาถึงรัชกาลที่ห้านั่นแหละนะ แล้วก็ตอนเริ่ม <coughs> เข้าสู่อยุธยาเนี่ยตอนแรกก็ยังเป็นระบบไพร่ยังมั่วๆอยู่ยังไม่จัดเป็นระบบชัดเจนเริ่มมาเขียนเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นตัวหนังสือที่ชัดเจนในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ คิงไตรโลกนาถเนี่ยเป็นกษัตริย์ต้นๆเลยของต่อจากพระเจ้าอู่ทองเนี่ยต้นๆนะ ก็คือหลังจากตั้งอยุธยาในปีหนึ่งแปดเก้าสามแล้ว ประมาณแปดปีถัดมาก็เป็นยุคของพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นยุคที่ค่อนข้างเจริญเลย นะคะแล้วก็ทรงปกครองแผ่นดินอยู่ตั้งสี่สิบปีเพราะนั้นยาวนานมากในยุคพระบรมไตรโลกนาถทำให้ พัฒนาอะไรเยอะแยะเยอะแยะนะพระองค์เป็นคนตรากฎหมายที่ชื่อว่าพระอัยการ อัยการนี่ไม่ได้หมายถึงคุณอัยการปัจจุบันที่ว่าความนะเป็นพระอัยการคือกฎหมายตำแหน่งนา พลเรือน ตำแหน่งนานี่บ่งบอกแล้วเป็นเรื่องของศักดินา และอัยการตำแหน่งนาทหารหัวเมือง ก็คือกฎหมายที่บัญญัติของเรื่องศักดินานะ ทุกคนที่เกิดมาในแผ่นดินไทยจะมีศักดินาหมดยกเว้นคิง กษัตริย์เนี่ยถือว่า <coughs> ไม่มีศักดินาเพราะเป็นเจ้าของ ที่ดินทั้งหมดเป็นของคิง นะ สมัยนั้นมันยังไม่มีการซื้อขาย มีการตกทอดพ่อเป็นลูกได้แต่ไม่มีการซื้อขาย นะเขาก็จะแบ่งชนชั้นเป็นพีระมิดอย่างนี้ชนชั้นบนสุดใหญ่สุดคือคิง แล้วก็รองลงมาคือพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือลูกหลานคิง นะเพราะนั้นในบรมในพระบรมวงศานุวงศ์คนที่สูงที่สุดก็คืออุปราชคนที่ next king นะว่าที่ king ต่อไป นะแล้วก็ต่ำลงมาก็เป็นขุนนางแล้วก็ไพร่แล้วก็ทาส ไพร่นี่ก็คือประชาชนอย่างเราๆเนี่ยไพร่ เราพวกเราเนี่ยไม่ใช่ทาสหรอกเป็นพวกไพร่นะเป็นคนส่วนใหญ่เป็นกำลังของประเทศ เขาแบ่งอย่างนี้เนี่ย <coughs> กำหนดสิทธิในการที่จะครอบครองที่ดินแต่ไม่ได้ว่ากำหนดให้มีแล้วจะให้มาเป็นที่ดินนะหมายถึงให้สิทธิในการถือครองได้ถ้าเนี่ยมีได้ไม่เกินห้าไร่ ไพร่เนี่ยสิบถึงยี่สิบห้า ขุนนางก็สี่ร้อยถึงพัน นะ ถ้าใหญ่สุดก็คืออุปราช อุปราชนี่เป็นแสนไร่นะ อย่างท่าในตามสุดเขาเห็นว่ามีปัญญาทำปลูกไร่ไถนาคงได้คนละห้าไร่ก็พอนะ นี่แบ่งสิทธิแล้ว แล้วก็พวกชั้นบน ชนชั้นบนเนี่ยนะ ไม่เสียภาษีด้วย ทั้งขุนนาง ทั้งพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยไม่ต้องเสียภาษี คนที่เสียภาษีจริงๆก็คือพวกไพร่กับพวกทาส เสีย เสียให้ใคร เสียให้หลวงกับเสียให้ขุนนางนะ ขุนนาง อันนี้มาพูดในแต่ละชนชั้นนะ พระบรมวงศานุวงศ์นี่ไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็คือลูกท่านหลานเธอนะ ก็กินเงินเดือนโดยมีเบี้ยหวัด หลวงเลี้ยง จ่ายเบี้ยหวัดนะ ขุนนาง เวลาคิงจะแต่งตั้งขุนนางเนี่ย เขาจะต้องแต่งตั้งสี่อย่าง ยศ ตำแหน่ง ราชทินนาม แล้วก็ศักดินา นะ เวลาพระราชทานขึ้นมาก็จะเป็นสมเด็จเจ้าพระยา เสนาบดี จักรี อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม สมเด็จเจ้าพระยาก็เป็นยศนะ เช่นพระหลวงนี่เป็นยศ ตำแหน่งก็คืออยู่ที่ปก อยู่ที่กระทรวงอะไร อยู่ที่ทำงานเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสมุหานายก เกี่ยวกับการปกครองเสนาบดีนะ หรือเป็นมหาดเล็กงานแบบไหน นี่บอกงานนะ ราชทินานามนี่มักจะสอดคล้องกันกับตำแหน่ง เขาก็แต่งตั้ง ทำงานอยู่ส่วนนี้ ชื่อราชทินานามก็ต้องฮึกเหิมอะไรแบบนี้นะ ถ้าอยู่หน่วยอักษร เขียนอักษรก็ราชทินานามก็จะเป็นศรีสุนทรอะไรแบบเนี้ย ถึงจะมันจะไปด้วยกันนะ นั้นมียศ มีตำแหน่ง มีราชทินานาม แล้วก็มีศักดินาตามแบบข้างบนนี้ด้วยนะ คิงก็พระราชทานลงมาอย่างนี้ แต่ไม่มีเงินเดือน ถ้าพวกนี้ไม่มีเงินเดือนก็ต้องเก็บภาษีจากพวก พวกไพร่กับพวกไพร่กับทาสนะ เดี๋ยวพูดต่อไป เวลาพระราชทานศักดินามาก็จะแถมพวกคนรับใช้ก็คือให้ไพร่มาด้วยนะ หน้าที่พวกนี้ก็คือรับราชการ ดูแลไพร่พลตามที่กระทรวงกรมที่ตัวเองได้รับอ่ะ ก็คือดูแลลูกน้องของหลวงอ่ะนะ นั้นตัวเองก็จะมีฐานะเป็นมูลนาย เป็นนาย แล้วพวกนี้ก็จะเป็น เป็นไพร่ของมูลนายนะ แล้วก็มีสิทธิคือไม่ต้องโดนเกณฑ์ด้วย ไม่ต้องโดนเกณฑ์ทั้งส่วนตัวแล้วก็ครอบครัว แต่ว่าขุนนางมีหลายชั้นใช่ไหมขุนนางระดับนี้มันก็มีหลายชั้น เฉพาะขุนนางสูงๆนะที่ไม่ต้องโดนเกณฑ์แรงงาน ขุนนางทุกชั้นไม่โดนเกณฑ์แรงงาน แต่ครอบครัวเนี่ยเฉพาะขุนนางใหญ่ๆขุนนางน้อยๆเนี่ย ถ้าแบบยังเป็นหัวหมื่นอะไรอย่างเงี้ยลูกเมียก็ยังเออลูกชายก็ยังอาจจะต้องโดนเกณฑ์นะ ขุนนางไม่มีเงินเดือนก็ได้รับประโยชน์มาจากพวกที่ดินอะไรต่างๆนะ แล้วก็ จากพวกไพร่ นะที่ทำงานแรงงานจากไพร่ นะ